สองได้เริ่มก่อนครับ
ตัดคุณจะทำอะไร จะสู้มันได้
ไม่ต้องให้เรียนหน้าแค่นั้นเองยุ่งก็รู้แล้ว
อันนี้รอบรอง
เรียบร้อย
รอบรองรอบรอง
ตัวกันหรอ
รอบรองตาต้าเล่นอะไร
มีเครียด
สไปบาเทอร์ครับ
สไปบอสเติมของใหม่เรียบร้อย BT10 ไอ้นุช
เติมแล้วครับ ก็เติมได้ไม่ได้
แซงทรีการ์ดครับ
ก็ชนะเริ่ม
เติม
ก่อน
ก็คือใส่ตรงนี้ก็เติม
ก็คือเติมแซงทรีใช่ใช่ใช่
แล้ว คุณน้ำปังชุบพอดีไอ้ต้าชนะเหรอ
เปลี่ยนสองครับ
พี่อุ้มครับ
ต้าเล่นอะไร
เมกาครับ
อุ้มอ่ะ
เล่น ยา
หรือว่าลงก่อนจะเหลืออะไรต้า
นั่นน่ะสิครับ
เก็บตามไป
อันนี้เป็นรอบรองนะครับบอกเลยว่าแคนไม่ซ้ำกัน เมื่อกี้8คนก็แคนไม่ซ้ำกันนะอ๋อมันมี แบงดีมาคู่หนึ่ง ที่เหลือไม่ซ้ำกันเลย ไหนเอาขาตั้งมาได้บอล
โอ้โหมินิวาน
เอาฝากวางหน่อย
เก็บไปไว้ เก็บไว้อย่างนี้มินิวานใช่ไหม
ขามาไหวแล้ว
น่าเปลี่ยน
ชิโน่เอาอะไรมาเล่น
ชาโดครับ
ชาโดล่วงเจอใครตบล่วงอ่ะ
ตาต้า
ฮะตาต้านี่เหรอ ไอ้ยะตาต้านี่ไม่ธรรมดาไอ้เช่อะไรมาเล่น อ๋อเงือกหลับไปแล้วมึง
อะไรจ้ะ
มาไหวแล้ว
เดี๋ยว เราทายดูที่ว่าใครเจอใครต่อโอ้ยเดี๋ยวปกคลิปก็บอกแล้วนี่หว่า
ไงวะเนี่ย
จนก่อน
โอเค
เจ็บจั่วแล้วก็
งั้นเดี๋ยวแวบไปเลยดีกว่าเดี๋ยวจะวาร์ปไปเลย วาร์ปไปแมทชิ่งเลย
ไม่เจอด้วย
ก็ใครที่จะอุดหนุนพี่นะครับไป
ตาย
ใต้คลิปนะครับมีลิงก์อยู่นะครับลิงก์ทางร้านค้าพี่นะครับ
ตายแล้ว ภาวนาอย่างเดียวคือมันให้ดูอาร์ไม่มาเล่นเป็นแฟนทอมไปก่อน
ไปครับ
เอาละเราแวบไปเลยนะ
จวน
ก่อนจะปี
มาอย่างตามสัญญาวาร์ปเข้าแมทชิ่ง แมทชิ่งไม่ต้องนัดไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นมาตามนัด มาตามนัดใครทันรายการนี้มั่ง ทางซ้ายของเรา
สวัสดีครับ
ตัวนี้
ลูอาร์ตอุ้มนะครับ
แกนบูครับอาทิตย์ที่แล้วแพ้ไป
เขาถามว่าอะไรนะ
นะมาลูอาร์ตนะอุ้ม
วันนี้เป็น
ฟูป่ะเนี่ยถือว่าฟูป่ะ
โอ้ยระดับหนึ่งเลย
ไอตัวแพงๆนี่มีหมดใช่ไหม
กักครบครับ
นี่ เดี๋ยวจะชนะหรือเปล่า อ่ะ
สวัสดีครับ
เจอกับ
สไปบาเทอร์ครับ
สไปค์บราเธอร์ของตาต้าน้อย วันนี้ลืมบอกไปวันนี้วันเสาร์ที่23เดือนธันวานะครับปีโหดๆ
หน้ากฎพิเศษมีกฎพิเศษ
เฮ้ยอาทิตย์หน้าปี
ปีใหม่
สิ้นปีมีกฎพิเศษเดี๋ยวมีกฎพิเศษน่าจะแข่งคู่ตาต้าเติม อะไรมา
เติมชุดใหม่แล้ว 09
ชุดใหม่ BT10
ที่ VT10 ครับ
ฟูไหมฟูไหม
มา ฟูครับ
สายนี้ฟูเอาสายอะไรมาเล่น
สาย Rising Nova ครับ
อะไรนะอีกทีนี้
Rising Nova เป็นสาย2กิฟครับไลน์แล้วได้2กิฟ
ผมไม่เลือกหนึ่งผมเอาถึงสอง
ทำไมไม่เอาสองอันนะจะได้ มาเลยใครที่จะอุดหนุนพี่นะครับ ลิงก์ร้านอะไรต่างๆอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
ทำกอง ไอ้ตา
ไปเล่นกันเกมเดียวรู้เรื่องไม่ให้แก้ตัวอะไรรู้อาร์ต
ผมเชียร์ลูอาร์ครับ
ผมเริ่มได้เริ่มก่อน
โอ้โหได้แล้วก่อนดู
เฮ้ยตาต้าไม่เคยออกตัวขนาดนี้นะมาเที่ยวนี้มัน
ต้าวอลจัดเด็กมาเคาน์เตอร์เลย
เจอลูอาร์นี่ไม่ต้องกลัวเอ้ยอย่ากลัวใครที่ได้เนี่ยแชมป์เรื่อยเลย
ถามว่า Data ฟูขนาดไหนฟูถ้ามีโปรโม
จริงๆเฮ้ยจีนุ้ย เหมือนจะรู้ว่าใครแชมป์อันนี้ใครโยนมาให้มันวันเนี้ย
มอน
ไอบอลเหรอ
รู้เลยว่าเชียร์ใคร
เฮ้ย
เพราะว่าไอ้อุ้มมันมีลูอาร์ตแล้ว
พี่อุ้มไม่เป็นไรผมเชียร์พี่อุ้มนะ
เฮ้ยขี้โม้
ดีมากน้อง
ยุ่งร้อนก่อนเลยผมร้อน
อ๋อจะถอยมาแล้ว
กินคุยแล้วแก้ทางอยู่
อุ้ย
โอ้โหสี่
เอา
สี่
สี่เอาแล้วเอาแล้ว
สี
ผมถอย
มึง
เงา
เอาแล้ว
พี่เชียร์ตรงข้ามนะ
ห้า
เอา
อุ้ยดีใจด้วย
เจอกัน
ยังเดี๋ยวมันยังไม่ชนะไอ้ตาต้าเอาผัดกระสับ
ผมไม่ชอบเลยอะ
พวกมึงอ่อนนะกูโยกูชนะหมดเลยเห็นไหมโธ่
เมื่อกี้เหมือนผัดกันสับแล้วหรือเปล่า
ถอยกัน
บิว
สับอีกแล้ว
ไม่เป็นไรสับเมื่อกี้ก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สับอีกสับอีก
ถ้ามันกูจำไม่ได้
เรื่องอะไรครับของพี่ใช่ไหมบิวเบิร์น
มาเกมเดียวรู้เรื่อง บอลพูดธรรมดาไม่ต้องตะโกนบอล
แตนอัพกัน
แบบนี้แมตช์ชิงกำลังมัน
ไม่บอก
อ่ะจั่วกันเลย
แอบอยู่
นะตามนัดลูอาร์ต ไม่ได้ให้กระซิบให้พูดธรรมดา เดี๋ยวเราทักทายทาง Facebook ก่อน ที่เพจพี่นะครับ ตาต้าสู้ๆ
เตรียมสามใบ
สวัสดีครับอดุลสอนลูอาร์ตโคตรพรุ่งนี้เลยไหมอะลูอาร์ตโดนพรุ่งนี้เลยเหรอเอ้ยแค่ร้านพี่ไม่ใช่ของบริษัท
แรง
ณัฐพงษ์แดงขำฮ่าฮ่าสวัสดีครับ
ใช่ โอ้โหมือ
พัดรัชลินไอผิงว่าฮัลโหลมาตามนัดนะครับลูอาร์ต
ผมก็ทุเรศพอตัว
กูเกรดหนึ่ง ไม่เยเลย
อัจฉริยะ
อัจฉริยะ เปลี่ยนการ์ดยัง
โคตรอัจฉริยะแล้ว
เปลี่ยนแล้วอัจฉริยะนี่คือดีใช่ไหม
โคตรดีดูพูดอย่างนี้
นี่เจอกันตาต้าบอกเจอกัน
ไม่ไหวแล้วเลิกเล่นแล้ว
โค
เจอกันอัลบั้มหน้านะเพื่อน
แล้วโคไอ้อย่าไปวางข้างนอกข้างใน
เนี่ย ผมจอย จวนหนึ่ง อ๋อ ตอนนี้ครับ
ตาตายับซ้าย
จวนหนึ่งใบครับ
ตาตา
สกิลมาลงเปิดห้าครับ
นี่ยับไปแล้วหนึ่งดอก
อุ้ย อัจฉริยะจริง
เข้าตาซ้ายปุ้มอุ้มไป
ไหวครับ
ได้อัจฉริยะครับ
โอ้โห
อัจฉริยะอัจฉริยะ
มาแล้ว
สวยแล้ว
ฟ้าประทานไลซิ่งว่า
สวยแล้ว
พี่มาแล้วน้อง
ขึ้นมือครับ
อุ้มไม่ออกตัวนี้อุ้ม
ขึ้นก้าวมือหนึ่งใบ
พี่บอกตัวแล้วนะ
พี่ยอมแล้ว
โอ้ย
สายนี้เคยเจอยังมุกสายนี้เคยเจอยัง
ไม่เคยครับผม
ไม่เคยกี้ไม่นั่งดูเขาด้วย
คริติคอลครับ จบเทิร์นครับ
เดินจั่วครับ
อุ้มบอกนั่งดูไม่ได้เมื่อกี้กำลังตึงๆ
ครับจั่วหนึ่ง
เจอเมกาตึง
อะไรนะ เด็กนี้ขอแค่อะไรนะ
ใช่ครับ
นี่ไงจ้าเอ๋จ้าเอ๋ตัวเอง
นะขอแค่อะไรนะ ขอแค่อะไรนะไอ้นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ขอแค่เจ๊
คอยมาละ
โอ้
โอเคจ้ะ
แล้วก็หา
สกิลขอสกิลต่อเลยนะเดี๋ยวไม่เสียเวลาสวัสดหนึ่งครับเอามาลงดอก
ได้
หาบรรดาครับ
เมื่อกี้อย่าตกใจนะครับทำไม search เกรดสองได้มันเป็นพลัง5,000นะมันเลย search ได้
เขาไม่ได้เสิร์ฟเกรดหนึ่งนี่เขาบอกว่า
น่าใช่เขาบอกขอพลัง 5,000 ใช่
พลัง 5,000 เกรด3ก็ได้ใช่ไหมถ้ามัน5,000
ใช่ครับใช่ถ้ามัน5,000ก็ได้ ให้ยันเกรด10เลยขอ5,000
พอแล้วมันมีแค่4
สวยเป็นแค่นี้แหละไม่มีอะไรเลย
วิวจดหมอยาสี่ไปยังวิว
เช็คเข้าใช่ไหม
เจ็บวัน
จดหน่อยเดี๋ยว
เช็คเลย
ออกฟิชิวชิว
เดี๋ยวจดเลยก็ได้บอลจดหมอยาสี่หน่อย โอเคครับ
เช็คเข้า เช็คเลยครับ
ค้างหน้านี้บอล
อยู่ครับโอ้
โอ้ยฮิว
จะค้างหน้านี้ทำไมอะ
โอ้ยเข้าด้วย
เก็บไว้ก่อนได้หรือเปล่าฮิวตรงนี้
ผ่านเลย
ครับมีอะไรเลยครับ
ผ่านเลยผ่านเลยผ่านเลย
แอตแทก75,000มายัง
ไลน์ครับ
ไม่อ่ะ
สกิลมาลงเขาหนึ่งหาลูซิเฟอร์มาลง
ลูซิเฟอร์
โอ้หาเลยเหรอ
โอ้หาดูสิขอหนึ่ง
จะมาลูซิเฟอร์
มันบอกเกสอง
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เกรดสองและต้องติดดัลลี่
ก็มีลูซิเฟอร์ตัวเดียว
โอเค อ๋อตอนนี้คือมีตัวเดียว
สกิลลูซิเฟอร์มาลงด้วยความสามารถโซบาร์หนึ่งเขาได้ชาร์จหนึ่ง
โซบัสหนึ่งเขาจะชาก็คือได้แดมคืนฟรีๆ ของฟรีมีในโลกนะครับ
พอครับสกิลมาลงเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งหาเกสามหนึ่งใบมาคอได้
มาแต่ไว
ผมนี่เรียกพวกแม่งโหดกว่าโรยัลอยู่วะ
เดี๋ยวสั่งเขาเก่งกว่าเยอะเลย
ทับสนามบุก
จริง
แบบอเมริกันฟุตซอลไอ้ฟุตบอล
ไม่มีกี่ใบ
2 4 6 8ใบโอฟิชิว
พอครับสกิลมาลงครับเอาที่ไม่ใช่เกรดหนึ่งไปได้กองบวก5,000
จัดหนักจัดเต็ม
เขาตายแล้ว ทำได้แล้วล่ะ
10,000ตีแวนการ์ด
อันนี้ไอ้พวกอาจารย์บูธได้ด้วยถูกป่ะ
บูทได้ครับ
อันนี้เท่าไหร่นะ
แวนต้องไม่ต้อง
มันบอกแค่ว่าแถวหน้าต้องเป็นเกรดสามอันนี้เป็นหมื่นอย่างเดียว
โอเค
คนเดียวเองเนี่ย
ไม่เลยไม่เลยไม่เลย
อย่าเพิ่งจับจะได้เพิ่งจับ
ไม่เลยไม่เลย
มิดเลยครับ
ปล่อยตัวเองเลย
มิดไปเลยคุย
ใช้เกิดไม่
อุ้ยดอก พลังให้ ข้างนี้ตัวนี้ 26,000ครับ
26,000 27,000
33,000
ยังไม่นึง
ใช่
ตามไม่ก่อนเผื่อไปนั้นตกพันนะ
เจอแล้วครับ
โอ้โหโอ้โหชีวิตเป็นยีสตาร์เลยไม่ได้นะ
วันนี้มี
เขาบาดยิงเพื่อ
ไม่เอาสักหน่อยเหรอ
เราไปแล้วเราไม่อยู่แล้วที่นี่มันไม่ปลอดภัย เทคนิคออนแอร์ต้นเกมครับทุกคนรู้ไว้
ต้องรีบหนี
ไม่มี
เอ๊ะ อยู่นี่อยู่นี่ อยู่ไหนได้ โอเคหาไปดี
ติดไปกับเด็กไอต้าเมื่อกี้นี้
สวัสดีครับแล้วก็ดีทายมันครับ
ผมแมวขโมยตัวเองอะ
กำไร
ทำอะไรครับเป็น
อะไรจันไรอะไรนะ อาจันอะไรนะจำเหรอ
นี่ขนาดผมเริ่มก่อนเลย
อ๋อจำไม่ได้ยินอะไรจัน
ไปแล้วให้ไป
ขอยืน
ไปออกมา
เกียร์เท้า
สามผมยืนสอง
เด็กสุดหล่อคนนี้
เด็กออนแอร์ต้นเกมจำไว้
โอ้
ออนแอร์ ต้นเกม คลิปครับ
แต่ว่าอย่างฝั่งต่อไปนี่ก็ทำถูกแล้วครับต้องรีบแล้วต้องรีบตี
เขาจะ
ให้เขาปล่อยของมาก่อน ให้เขารีบขายของนะครับ ใบเดียว
เหงา
มีแล้วไง
คนเรา
เราเลือกเกิดไม่ได้
ไม่ แต่เกสารมันเลือกเกิดได้
เฮ้ย
แต่มันจะไปเกิดเลย
เฮ้ยคุณก๊อปสูตรผมมาหรือเปล่าเนี่ย
เมื่อกี้ไอ้นี่ครับ
ใช่ครับ
ผมปล่อยครับ
โอเค
เออ
แต่ก็มี
นี่มันเป็นสูตรนี่มันเป็นสูตรนี่ไงรอชม
รอครับพลังข้างครับตัวหนึ่ง
นี่ไง
มาแล้ว
ตายเลย
สุดหล่อ
สิ่งที่ตามหาอยู่ ได้ทิ้งมองปล่อยเอาปล่อยวางสอดแหวน เราสโลเพย์ได้ไหม
เอ้ยอย่ามีความคิดแบบผู้เล่นเมกาดิไม่เอา
เอ๊ะไอตัวมีเกณฑ์หนึ่งเหมือนนั้นใช้บาสเปล่าวะ
เอาละ
จำไม่ได้
เอ็กไม่ใช่บาส
เอ๊ะมันไม่ใช่บาสอ๋อ
มันใช้แค่ตรงนี้
สัตว์ข้างมา30,000
เล่นเมกาหรือเปล่าครับเนี่ย
30,000
30,000
คุณเล่นเมกาหรือเปล่า
ผมกันไม่ไหว
โอเค
ไหนบอกไม่เคยเจอมึงรู้ได้ไงอุ้ม
รู้มันก็สกิลเกรด3รู้แค่นั้น
มีอะไรเล่นต่อ
ไม่มีแล้วจ้ะ
จั่วอุ้ย
อุ้ย
อัจฉริยะ
อัจฉริยะนี่
มีบนมือ2ใบหาเลยเกรด3ตีไปแล้วไม่มีผล
แต่ผมได้ถึง2 ผมไม่เลือก
คุณเป็นคนดีหรือเปล่าคุณทำอะไรตกลงไป กิฟหนึ่งหรือกิฟสอง
ยูไอเนี้ยมันเริ่มเป็นเฟส
คุณเป็นคนดีมากเอาทั้งสองกิฟเลย
เข้าโซ่
โอเคครับเอาไปเลย
ชอบกิฟอุลตร้าแมนมากเลย
ทำโค้
มีโฆษณาด้วย บอกเวลา
จริงๆเราอาจจะเผื่อซับแบนแบนเป็นตัวเลือกที่ดีก็ได้
บอก อย่าเป็นผู้เล่นเมกาเราอะหลอนแล้วเราอะ หลอนมาแล้ว
ใช่อุ้มมันลงก่อนที่เกรด3ก่อนนี่ตั้งแต่ไก่โคแล้ววะ
ตั้งแต่ผมเกตหนึ่ง
ใช่ครับ
โอ้โหแม่ง
ขึ้น 3ได้แต่เกรดหนึ่ง
ถ้ายิงเกียร์สองผมตี2ที2เลยนะ
เอาไม่ใช่เกตหนึ่งไปใต้กล่อง
โอเคครับ
ตัวดี
ดีนะอุ้มมันลงหลัง ดีนะชาโดว์ลงหลัง ฟ้ายังจะทำอยู่บ้าง
ก็ไม่ยุติธรรมผมว่าไม่ยุติธรรมเท่าไหร่
คือถ้า
แค่มีเนว
เอานี่ไงวิธีหาเกียร์สาม
เฮ้ยจะเอ๋
เอา
อัจฉริยะ
อ้าวก๊อป
อัจฉริยะ
skill อัจฉริยะหรือเปล่า อัจฉริยะก๊อป skill ของอัจฉริยะกลายเป็นซุปเปอร์อัจฉริยะ
แล้ว ผมก็ ทิ้งอัจฉริยะ
เอ้ย
ไปเลย
เขาเรียกว่ารีดกอง
มันเป็นสูตรใช่ไหม
หรือเปล่า ที่คิดเราตัดสินใจถูกหรือตัดสินใจผิด
ไหน ตัดสินใจถูกหรือเปล่า
ตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยคิดผิดหรอก
เฮ้ย
นี่ผมก็เลือกเกิดมาด้วย ไม่มีเขาเล่น
ตอนที่ผมเกิดมาผมแข่งกับคนนับล้าน
นี
ขึ้น่
แต่ว่าไม่มีจริงด้วย แต่ว่าฉัน
มันมีมือกี่ใบครับ
2 4 6 8 ใบ
8 ใบ
ไอ้อุ้มมันเหนียวเฮ้ย
ผมต้องตี เออไอ้
กุ้งมันเหนียว
นี่มัน superior call ออกมาไอ้นี่จะได้บวก5,000เป็น
ขี้มันยังเหนียว
อ๋อ
13,000ตีเข้าพอดี
มึงสามีเหรอ เป๊ะเลยเหรอ
ใช่ครับ13,000ก็ตี rear guard ครับ
โอ้ยไปเลยมองเฟสา
เอาไปเลยกินไปเลย
กับดาว กับดาวเคล
20,000 2 คีตี vanguard
20,000 2 ขี
ใช่ครับ
ตีหมดแรง
สองขี้ทำไมมันเบาจังวะอาต้า
20,000
อ่า
เมื่อกี้กูเห็นมันตี4-5 หมื่น
เอออันนั้นท้ายเกม
ไอโน่บอกผมโดนไป60,000
อันนั้นยิ่งท้ายอยู่ตาที่สาม
คมว่ะ
26,000
ต่อไปครับอัจฉริยะฟ้าประทาน
คีเดียว
คีเดียวครับ
ฟาดหน้าไป
เข้าเลยครับ
เอ้ย
คุณเจอคีแน่
ท้าทายอำนาจรัฐเหรอ
นี่โอ้โห
โอ้โหเซนต่อไปโดด
ดับเบิล
ตัวนี้ใช่ไหมที่มัน
จบแล้วครับ
เข้าเดินจั่ว
กระโจนกันน่ะ
นะ เฮ้ยเอาละ
ไปครับวัด ยิบครับ
ฟอร์ทู
เพราะ
โอ้ยตาละใบจะมาสู้อะไรตาสองใบ
ทู
เออ
แท็บครับสกิลเซิร์ช
เอ้ยไม่เขาไม่ได้ตาละใบนะเขาตาละสามใบเลยด้วยมั้ง <laughs> จริงๆแล้วเนี่ย
ทีละใบมาสู้เลยทีละสองใบ
คิวโนครับโซบาร์แทนได้เป็นค่าคอร์ส
ถอดแฟนทอม
จวด จวดหนึ่ง ดีจริง งำงำ
ทำอะไรครับ
รีไทายรีการตัวเองสองใบเกณฑ์หนึ่งสองใบรีไทายไปกับผู้แข่งใบหนึ่งอันนี้ไม่มีอันนี้ แล้วก็จวนหนึ่งครับ
จริงครับ
เก็บครับเก็บของเป็นค่าคอร์สในการลดครับหนึ่ง ตามเกรดหนึ่งครับเกิดละ
จ้ะเกิดแล้วจ้ะ
ครับผมเปิดแล้ว
หนึ่งครับ สองครับ
ไอ้เทครีทายสองจวนหนึ่งไม่ควรมีนะจริงๆแล้ว เติมหลุมง่ายเหลือเกิน
ก็ทำอะไรกันเนี่ย
หาดักเกอร์มาไลท์
มาครับตอนเวอร์
ได้กี
วาดู นี่ไงกริปกิฟ
สี่ใบ
ใบนี้ครับสกิลเมื่อเข้า
โอ้ใบเดียว บาย
ตอนจบเทิร์นได้มาอีกใบ
สนามครับระบัดหนึ่ง
มันตอนจบไง
บวกจากคอเกตหนึ่งสองใบ
เออแค่นี้เอง
ขอได้สองใบ จิ๊บจอยจิ๊บจอยจิ๊บจอย
7K 7K
จอย
เอาตัวอะไรมาดีวะ เลือกดีๆนะจ๊ะ เดี๋ยวมันลืมไปต้านะจ๊ะ
ดีเฟนส์
ตอนใจต้ามึงลืมนะจ๊ะ
เราไม่ได้บุกเดี๋ยวก่อน
ไม่เน้นบุกซะแล้ว
มันก็มีตาเดียวไม่ต้องรีบจบมาก
โอ
สั่ง
เค ขอเลือกที่ก่อนนะแป๊บนะ นี่กันนี่
รออยู่
สองใบ
โอ้ยลืมตอบแชทเลยกำลังมัน
นี่ครับลงมาท่านี้
ดูว่ามาถึงวันนี้
จัด
จัดกับเพื่อนมันจ๊อด วันนี้พี่ต้าเอาอะไรมาแข่งเหรอครับ
สุดมัน
เอาชื่อนภัสเหมือนกันเลยเอาณัฐพัฒน์เอาอะไรมาเล่นนะต้า
เมกาครับ
เอาเมก้ามาแพ้พี่อุ้มรอบรอง
สองคีเกตหนึ่งจะเป็นสองคีครับ
เสียงดังเสียงดัง
ผมเกือบทำตาม quest สำเร็จแล้ว deck
อีกนิดเดียวอะ
deck ก็เหลือใบเดียว
ไอ้อุ้มแม่งเหลือใบเดียวจีเกือบตายแล้วอย่างนี้เนี่ย
เดแล้วเท่าไหร่บ้างครับ
อันนี้จะถ้ามีเกตหนึ่งบนสนาม5ใบ
15,000
จะบวกจะบูสองบวก18ไอ้28
อ่ะพี่บวกให้
38ครับ
อย่าไว้ใจ
โอเค38โอเคถูกต้อง
ผมไม่ไว้ใจ
อันนี้ได้บอก3,000ใช่ไหม
อันนี้ได้บวก3,000ด้วย
แล้วต้องบูทป่ะ
ก็จะเป็น50,000ใช่ไหมรวมบูทด้วย
ใช่แล้วย้อนนะ20,000 30,000 40,000 50,000ใช่แล้วสองขี
38
สองขี
เอามือตัวไหนตีเนี่ย
อันนี้เราตีก่อน
คิดพลังข้างนู้นแล้วก็เดี๋ยว
ตีด้วยจิตเดี๋ยวตีอีกรอบหนึ่งด้วยกายตีด้วยกายหยาบทีหลัง
เชื่อปล่อย ไปที่สองไม่มี trigger เลย
เจ็ดแก้ว
เอาแล้วครับ
ไอ้ตาตา
เอาแล้ว
ผมก็ปล่อย
เฮ้ย
เอ้ยต้อง
ผมต้องปล่อยมันแค่ทีเดียวอ่ะ
เฮ้ย
ใช่เพราะมันคีย์เดียวดอกเนี้ย
เฮ้ยรู้จักไหมว่า
เอ้ยนี่ไงยังไงจ๊ะ
ชี้ ล้างไปไม่สนละ
โอ้ย
อุ้ยไม่มีอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยพลังให้แวน
อันนี้ตัด
พลังตัดทิ้งไป
เท่าเดิม
เท่าเดิมเท่าเดิม
เท่าเดิมที่50,000
ถ้ามันเปิดมาสองคีย์ทำไงวะ
อันนี้ตีเท่าไหร่
20,000 30,000 40,000 50,000 50,000ตัดทิ้งกันนะ
ตีกัน
โอเคจบเชิงครับดูอั
ถามทำไม
กระโดดจากโซ่
มาของมีไอ้เอาหน้าเอา
เทิร์นหน้าเทิร์นสุดท้ายผมละ
อุ้ยสุดท้าย
ก็ตอนนี้มีเวลาหนึ่งเดือน
TikTok นะ
คุณเหลือเวลาอีกหนึ่งมา
นี่ไงอัจฉริยะมาแล้ว
แล้วมึงเขาเนี่ยเลยละ60,000 เรา
พ่
แต่ตัวย้ายฟอนต์ลง drop ไปแล้ว
อมดหรือจะสู้อัจฉริยะ
เลยละ60,000เดี๋ยวมึงโดนแน่อุ้ม
แต่ตอนนี้ trigger น่าจะเต็มแล้วอยู่สนุกแล้ว
นี่
หมดเมื่อคุณสองทีกลับ
น่ารักสุดตอนนี้
ก็ทำได้เหมือนกันเนี่ย
ที่เดี๋ยวไม่น่ารักเลย
บูฟลงมาข้างล่าง
อ๋อ
นี่
skill มาลง counter blast หนึ่งหาเกียร์สามการที่ไม่ใช่เกียร์สองที่ติดดัลลี่อ่ะงั้นก็มีไปหนึ่ง
หา <laughs> มีใบเดียว ลูซิเฟอร์
ดูกี่เว็บเดี๋ยวค่อยดู
ดูนะครับ 1,500 ล้านเวฟ
ลูซิเฟอร์มาลงด้วยความสามารถ soul blast หนึ่ง counter charge หนึ่ง
นี่ไงเดียมคืนด้วย
พอครับใบนี้ถ้ามีเกียร์สามอยู่แถวหน้าจะตีจากแถวหลังนะครับ
อ๋อตีแถวหลังได้ครับผมตัวนี้
เอาพงเพชรมีโอ้ย
มีอาการหรือเปล่าควานหน่อย
เฮ้ย
เอ้ย
ยูนิต
ยูนิตโอเค
ยูนิต
หาจากไหนอะทุกคนดาวต่างหากันหมดเลย
พี่พงมีพี่พงมี
<laughs>
<laughs> มีกระช่องโปรโมอะ
อ้าวพี่พงษ์
ไงล่ะ
เอามาจากไหนวะ
ไม่มีโปรโม
การแข่งกัน promo
เอาแข่งเนี่ยนานยังแจกนานยัง
ไม่นานเพิ่งเดือนนี้ครับ promo เดือนนี้
อ๋อโปรโมเดือนนี้เหรอ
ไม่มีใครหยิบไม่มีใครหยิบ
จริงเหรอ
เดือนที่แล้วเดือนนี้เดือนที่แล้วด้วย
อ๋อ
นะไม่เห็นมีใครมีค่า
skill soul blast หนึ่งครับ
สบายหนึ่งครับ
ก๊ อป skill เกรดสามได้หนึ่งใบก๊อปไปเนี่ย
เคก็แจกก่อนเห็นไหม
หยิบไม่ทันนะพี่แพ้ก่อน
อุ้ย
ก็สกิล
ลูซิเฟอร์
กี่เวฟมาแล้ว
จริงๆแล้วมันต้องก๊อป EC 19หรือเปล่า
มึงอย่าคิดว่ามึงจะรอดในอุ้มตีแถวหลังอีกแล้วเหรอ
ผมก็เต็มที่ ใช่ฮะ
สาม
ตีหมด
ห้าเวฟ
ไอ้
ทำเว็บตึงจัด
อ่ะแล้วมือ
มือเหลือสองใบ
ฉันต้องการเขาต้องฆ่า
พอละ
23,000 2คีย์
23,000เองเหรอวะ
โคตรเบา
มันเบาจังวะ
ตกทิ้งสองทีก็จบแล้ว
28
อุ้ย สองใบ ไม่มีอะไรนะ ทำอะไรดี อ๋อ
อะไรเนี่ยหมุนไปหมุนมา
อันนี้ตีก่อนไหมสองมือสองคีย์ฮะ
สองมือสองขี้ เดี๋ยวเสร็จครับใบนี้แจกเสร็จนะ
ตอบเรือรบเลย
แจกเสร็จเกตหนึ่ง
โอเคครับ
ตอบเรือรบ
โอ้โหไม่อุ้ม
ทำไมผมไม่บูน
ทำไมไม่เปลืองมือเลยวะ
เมา
เสร็จได้ไงเสร็จชิวมือไง
13,000ครับ skill อันนี้ครับที่ผมก๊อปมาเมื่อตีเขาหนึ่ง เอาหนึ่งใบยัดโซ
เอาแล้วเพื่อนฉัน
ถ้าผมจั่วได้ตัดลี่นะ จั่วหนึ่ง ไม่มีอะไร
หมายถึงว่าใส่ทับยังไง
13,000 ครับ
ขอเอา
ว่ามันมีเท
13 ให้เลย
มือเท่าไหร่นะ
ควางทับมันมี
13,000ครับ
โอ้ยตาย
มันใส่แทนหรือว่าวางทับเองหรือว่าอะไร
มีปะ เอานะ
มันมีหลายกรณี
กี่ขี้กี่ขี้
ขี้เดียว
ขี้เดียวไหมอยากได้บาสแต่สองขี้ตกสองสามไม่ตายห้าเข้า
เฮ้ย
เข้าเลยปะ
ใช่ป่ะพี่ คิดดีๆนี่
อุ้มประมาทแล้วอุ้ม
อัจฉริยะ
อัจฉริยะ
ครบแล้ว
อุ้มประมาทแล้วอุ้ม
อัจฉริยะ
มึงประมาทแล้วอุ้ม
เออ
เราได้ดอกมาเว้ย
พลัง นี่ ตัว
เด็กไม่มีบาสเล่นไม่ได้งั้นนะ เดี๋ยวเป็นหนึ่งนะ
ใช่ผมลืมบูทนะ
ดาเมจ
ลืมอะไรกัน
ลืมบูท ทำได้ไหม
เอา
ก็นึกว่ามีแบบ
นึกว่าจวดเลยดันนี่
นึกว่ามีทีเด็ด
นึกว่ามีทงมีเทคอะไรยังไง
จอนติดได้ปะ
นี่ครับ skill ครับ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งบวกตาม force ครับมีบวกไปละ 5,000นะมีสี่อันบวก20,000ได้
โอ้โห โอ้
เป็น
ทิกด้วยเป็น40,000
โห40,000ครับ
ก็ผมมีตัวย้าย
กว่าเลย
force แล้ว
ดอทางแหวนชัว
โอ้โห
โอ้โหอะไรเนี่ย
คีแบ็กอยู่นี่เองลูก
ใช้
เอาอีกเอาอีก
ไม่หมด40,000นะไม่ใช่อันนี้30,000เพราะว่าไม่ได้ทิก
30,000เนาะ
30,000
อันนี้22
เย็น22
22ทั้งนั้น 23
อ้าวมึงได้กี่ทีแล้วเนี่ย
ได้ที่หนึ่ง22ไอ้23เท่าไหร่นะ 20,000 30,000
จะไปยืนเป็นแอ็กเซลซะแล้วคนนี้
30,000
ฮะ
ให้
กาดเบาๆเนี่ยนะ เฮ้ยตัวนี้กาดเลยเหรอ
อุ้ย
มันต้องลงดอก
อยากลงดอกแล้วโอ้
มันต้องลงดอก
ผม
ผ่านนะ
ไม่มีอะไรครับ
ผ่านนะ
ฮะ
ผ่านนะ
ไม่มีอะไรครับผ่านเลยครับ
เอาถึงจุดนะ
ตบมือครับ
ยัง
ยัง
โอ้โหแต่ก็เช็คบิน
มันขึ้น
ทำไมมึงไม่เก่งเหมือน2เกมเมื่อกี้นะว่าไอ้ตาตา
intercept intercept ได้ปะ intercept ได้ปะ
ไอ้นี่ intercept ได้ครับ
intercept เท่าหลังได้
แล้วคุณก็จะ retire ผม
เก่งมากเลยนะไอ้บูทได้ intercept ไม่ใช่บูทได้ตีแถวหลังได้
เฮ้ยพี่แจกไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่มีคนหยิบเลยว่ะนั้นนะ
ผมหยิบแล้ว
ได้เนี่ยเอามาแจกวันนี้เดี๋ยวผมหยิบเลย
ใช่ผมก็จริงเลยผมอยากได้เลย
อะไรพี่อุ้มมา เล่นเด็กนั้นของคุณไป
กินครับกินสองแล้วก็ท้ายในการ เอาสามออกมา
มีคนมีอยู่
อืม
แล้วก็จวนหนึ่งครับ
ใส่ขึ้นของ โอ้
มือดีขนาดนั้น
โจทย์ได้อะไรเหรอโวยวายดังๆเนี่ยอุ้มช่วยบอกกูหน่อยสิกูเห็นแล้วทำได้อะไร
เฮ้ย
หนึ่งวัน
นบนายบอกหวัดดีครับ
อ่ะเวลาถืออะไรจะนิดได้ไหมครับ
ไอจี มึงหนีไอ้นี่ไอจี มึงไม่เอาไอ้แป้งมาแข่งกับภูอาร์ตไอจี
หนึ่ง หนึ่ง
ไอ้นบนาย
หนึ่ง
ขอรีภูมิเจงกระบงวันนี้
หนึ่ง สไตล์ครับ
ดีแล้วครับที่ไม่มา
ไม่ใช่สไตล์
วันนี้ลูอาร์ตมาประมาณ7 8 7 คน
สองใบครับ ครับ
แข่งกัน20 กว่าคนมีร้อยแค่7 คน
เราก็อยากมาแข่งแสงสว่างอยู่ว่าติดภารกิจ
ดีครับ
เฮ้ยแต่ผมหลบดูไอมาได้อะจนมาเจอพี่อุ้มนี่แหละ
เจอก็ล่วงเลย
ผมหลบอย่าง
สกิลครับ
ก็บอกแล้วลูอาร์ตอุ้ม
พิ้วเลย
คาบัสหนึ่ง
บอกดูลูอาร์ตคนอื่นมันของปลอมเนี่ยอุ้ม
เอ้ย
หนึ่งสองสามครับบวก
แต่ก็บอก
เรียกได้สามตัว
สาวไอ้บอลเนี่ยบอกแล้ว อุ้มแชมป์วันนี้ เชื่อใจลูอาร์ตอุ้ม ลูอาร์ตคนอื่นไม่เชื่อใจ
นับฮิวกัน
หนึ่ง
โอเคยังไม่ออกฮิวเลย
วันนี้ไม่เห็นไอ้อุ้มเดินมาฟ้าแม่งผ่าไปอย่างไปอย่างไปอย่าง
นั้นเร็ว
ฟ้าผ่าที่ตัวเปรี้ย
อ้าว
สองนะ
ตัวเก่าไปแล้วอ๋อโอเค
สามสามก็ถูกแล้วสาม
ไอ้โอ้ยออกซิเจนใจหายวาบเลย
ก็สามถูกแล้วผิดเลย
ไม่ไงไม่
ไอ้อุ้มใจหายวาบเลย
ผมไม่เห็นตัวเก่าไงผมเห็นตัวเก่า
อ๋อ
เราต้องเช็คใช่ไหมเราต้องเช็ค
ดูเฉย
ผมคนแกล้งผมกันแกล้ง
ไม่ก็ตอนซ้อมพี่พลาดไง
โอ้โห
เผื่อไว้เผื่อไว้
เจอซอมบี้บ้านเอาดิ
ไม่อยู่
จุ่มสู้ๆพี่
เนี่ยเห็นไอ้นั่นอยู่ไหนไอ้นก ลูกรักยัดปุ๊บแล้วก็ดึงออกโอ้เฟี้ยว
นะครับอะไรครับมายงมายัดมาดึงอะไรครับ
เจสามสองใบของใครมีเจสามสองใบ ยัดหนึ่งใบครับ
ไปนะจ๊ะ
แล้วก็สกิลนกครับต่อนะสวัสดหนึ่ง เจสามพอฟ้า
สรุปเป็นนกหรือเป็นต่อ
อ๋อนี่ก็สแกนออกสิ
เจอหนึ่งครับยังมีเจสามสองใบอยู่นะ
อันนี้4เว็บใช่ไหมครับ
ไม่จริงอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ยจริง
ไม่ใช่ ไม่จริง
เขาก็บอกเลย
เรียบจริง
คิดดีๆ
มาอยู่ครบแล้วดิองค์ประกอบอะ
เหรอ
องค์ประกอบไปที่หนึ่ง
อ๋อ
องค์ประกอบครบแล้ว
อุ้ย
พระสงฆ์
อันนี้จะกดสกิลยัดเข้าไปเป็น11,000 30,000
ข้อมูล
32,000 2 ขีด
เจนก็มาตัวหน่อย
33,000ครับ
อุ้ยยังกันอยู่ยัง
33,000
เอา
กันอยู่
40,000ครับ
ผ่านไปเลยไปเอา
อ่อนแอ
ตีเสร็จไม่เกี่ยวเฮ้ยใจร้อนพี่
จั่วเลย
ถ้าเธอนี้พี่อุ้มปิดไม่ได้พี่อุ้มต้องแพ้เลยนะครับ
โอ้
โอ้ยเธอหน้ายังรอด
เพอร์เฟกการ์ดทิ้งเพอร์เฟกการ์ดครับ
ยอม โอ้ยไม่ไหวยอมเลยจุด ประมาณนี้
จริงไม่จีเลย ผมไม่เล่นแล้วครับ
ลงดอกครับ แล้วก็เอาหนึ่งใบลงมาครับสกิลของ
จ้ะ ท่านี้มัน
อโพคาลิปครับดึง
จะเอ๋ตัวเอง
ไม่ใช่
ท่านี้มัน
อยู่นี่
เฮ้ยอ้าว
ข้างๆข้างๆข้างๆอันนี้ลงดอก
ท่านี้ไม้ตายยังวะสุดยอดยังวะท่านี้
สุดยอดนะครับท่านี้
สุดยอดใช่ปะ
อันนี้คือท่าสุดยอดครับ
มึงเล่นกับไม้ตายสุดยอดกับ2ใบกับ5แดมเลยเหรอ
อะไรครับมือมีเท่าไหร่มือเท่าไหร่
3-3
มือสามครับมาคัดคออีกทีนึง
โอ้โห
ตอนนี้แรงอะ
ยอมไหมยอมไหม
ผมบอกเลยผมการไหวแน่
เฮ้ย
เท่าไหร่
อันนี้20,000 20,000
มึงต้องได้ถึง 4ฮิวอ่ะ
อันนี้การบู20,000 27,000
เพอร์เฟกต์การ์ดครับ
เออเอาดิเอาดิ
นี่ ผมบอกเลย
ก็ ทำกันอย่างนั้น
ใบนี้โหดมาก
ใช่เหรอมานี่ตีสองคี
รู้รู้แล้วอะไร
ขอสองคีขอสอง
ตีใส่นี่ครับ
ใช่สองคีขอสองคีสองคีขอสองฮิวขอสองฮิวขอสองฮิว
ไม่น่าเลยอะ การ์ดได้อัจฉริยะครับ
นี่
ขอสองฮิว
จบมา
อัจฉริยะ
เรียบร้อย มาตามนัดวิว
อัจฉริยะมาช่วยแล้ว
ขอครับประธาน
รอแป๊บหนึ่ง
อัจฉริยะไม่ช่วยอะไร
พี่วิวติดภารกิจแป๊บเดียว
อาจารย์ยังไม่ช่วยอะไร
ไม่ช่วย
เดี๋ยวจะ ไหนแล้วเราคุยกันหน่อยดิตาต้าว่าไงเจอแบบนี้ เฮ้ยนี่ยิงลงก่อนนะหรือตัวมันไม่มาว่ามาไม่ครบองค์
แต่ต้นเกมลูอาร์ตออนแอร์ประจำไว้ทุกคนแต่ต้นเกม
ตาต้า
ถ้ามันจำอะไรได้ยังไงผมก็ไม่ไหว
ไม่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มัน
มันไปแล้ว
นี่เรา
องค์ประกอบมันครบอะ
เฮ้ยแล้วมันไม่กระโดดไม่มีตัวกระโดดมาเลยเหรอ
ครบหมดเลย
ใช่เขากักไปรอบหนึ่งไหม
ผมโดนตีผมตีกันสามทีหมดเลย
เขากักผมมันต้องใช้เคาน์เตอร์บาร์อะ
ใช่ อันนั้นแหละจังหวะพลิกเกมเลยทำให้
อ๋อ นี่บอกแล้วลูอาร์ต้องอุ้ม
แต่ได้ฟรีไปเลย
ไอ้สิ
เห็นไหม
นี่
คือคนที่ลูอาร์ก็จะตีแหลกๆแค่ไม่ดูว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นเราต้องแก้เกมไปสถานการณ์ใช่ไหมอุ้ม
ใช่ใช่
ใช่ครับแพ้ใจพี่ก็ไปเลย
เมกาก็ต้องแก้เกมด้วยการตีเรียเหมือนกัน
ดูหน้าแชมป์หน่อย โชว์ให้เด็กมันดูนะอุ้มลูอาร์เด็กๆเล่นใหม่ๆ
เดี๋ยวครับ ลูอาร์ตครับของจริงครับลูอาร์ต
เด็กเก่งอย่างเดียวไม่พอใช่ไหม
ไม่ต้องดูครับเดี๋ยวก็โดนแล้วครับไม่ต้องดูไปเปลี่ยน
เดี๋ยว
เด็ก
วิธีเล่นนะ
เก่งอย่างเดียวไม่พอใช่ไหมอุ้มเราต้องใช้ประสบการณ์และรู้แคนคู่ต่อสู้แล้วก็ที่สำคัญนะครับ
ครับ แบบ ต้องมีของเก่า ต้องมีใบแพงครับดูนี่ครับ
ต้องมีไปเนี่ย
ที่สำคัญนะครับ
ใบแพงสองใบ
ใบนี้โดนแน่นอนครับ
ไม่ต้องห่วงเลยไปเนี่ย
ใบนี้โดนแน่นอนครับ
ยังไงก็โดน
ยังไงก็โดนครับ
ยังไงก็ต้องโดนครับเคเคฟังเสียงไว้เลยนะครับเคเค
เอ้ยยังไม่ไปแข่งยังไม่ไปแข่ง
ยังไม่แข่ง
ใช่
เดี๋ยวถ้าใครไปคอมเมนต์เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ่าแต่ว่าเคคี
เคเค
บอกอะไร
ไม่มี
อ่ะเดี๋ยวทาง YouTube ลาก่อน มาละบ๊ายบายเดี๋ยวนะถือนี่หน่อยพุ่งครูดูได้จะดูได้กี่วัน
สวัสดีครับผม ไม่มาครับ องค์ประกอบการอะไรใบเดียวคือ keyword หลักของเด็ก
บ๊ายบาย
keyword หลักของเด็กไปแล้วลาก่อน
ไปแล้ว
แต่ก็โดน